สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอการทำ CPR ค่ะ โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ
นางสาวไพลินอัครกุลพงษ์เลขที่14ค่ะ
นางสาวพิทยาเสียไหมเลขที่15ค่ะ
นางสาวณัฐชาทองวงศ์เลขที่24ค่ะ
นางสาวภัทรพรสายแก้วเลขที่26ค่ะ
นางสาวไรนินศรีไวยพจน์เลขที่27ค่ะ
และนางสาวโปรดปรานอนันต์เลิศสกุลเลขที่19ค่ะ
ไปรับชมกันเลยค่ะ
เฮ้ย น้อง ไหนต้องโทรเบอร์อะไรนะอุ้ย1669เปล่าไหนโทรเร็วโทรเร็วโทรเร็วเฮ้ยอย่าเพิ่งไปไหน เมื่อพบเจอคนหมดสติ ให้เรียกหาความช่วยเหลือ โดยให้คนใกล้เคียงช่วยเหลือ เช่น ให้โทรหาเบอร์ 1669 โดยบอกรายละเอียดให้ครบถ้วน ส่วนอีกคนให้ลงมือช่วยชีวิตเบื้องต้น 3. จัดท่าผู้ป่วย ให้ผู้ป่วยนอนหงายขึ้น บนที่ราบและแข็ง แขนและขาเหยียดข้างลำตัว ถ้าผู้ป่วยไม่หายใจให้วางสันมือข้างหนึ่งที่ครึ่งล่างของกระดูกหน้าอก และนำมืออีกข้าง วางข้างบนมือแรก โดยให้ศอกตั้งตรงโน้มตัวให้หัวไหล่อยู่เหนือผู้หมดสติ กดหน้าอก 30 ครั้งติดต่อกัน